วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เวลา 13:30 น.ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี นายเฉลิมชัย
อาจจะจำเป็นจะต้อง
สุวรรณรักษ์อธิบดีกรมประมง
มีทั้ง onsite และออนไลน์
ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ใหม่ๆนะครับ
และศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค
อันนี้ปีนี้จัดให้ครับ
แถลงข่าวงานวันประมงน้อมเกล้าครั้ง
เรามาในธีมของ
คู่
ที่
สามารถศึกษาไปพร้อมกันได้แต่ก่อนไม่เคยทำเป็นภาพเอ็กซเรย์นะคะ
32 เพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง
แล้วก็จะมีการ
สามารถที่สร้างรายได้ให้กับประเทศค่อนข้างมากเช่นปลากระตุกโกโนสทันเดอร์นะครับปลากระทิงไฟ
ค่ะ
นะครับปลาสุมาตราช็อตแล้วก็ ยังมีหลายชนิดนะครับที่เราสามารถที่จะเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเหล่านี้ได้
ค่ะ
ก็จะได้บารมีจะได้เพิ่มขึ้นดวงจะดีขึ้นทันที
แล้วกลับไปดูอีกรอบหนึ่งค่ะดวงเปลี่ยนเลยนะคะ
ครับผม สามรอบ ก็ได้ช่วยทำบุญนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องของการปล่อยปลาเสริมดวงนะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์
ค่ะ
ก็นอกจากนั้นในโซนที่เป็นการจัดแสดงนะคะของศิริราชก็จะมีนิทรรศการหมอรักษีในเรื่องเล่านะคะซึ่งเนื่องจากเป็นยุคโควิดเราก็เลยมีความรู้นำเสนอว่าการตรวจ swab test ด้วยตัวเองเนี่ยอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยถูกวิธีทำยังไงนะคะก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้ค่ะแล้วก็มีหลายท่าน
คาดว่าปีนี้จะต้องมาอย่างล้นหลามนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์พาร์คเองเราก็ได้เสริมมานะคะกิจกรรมต่างๆ
เนืองแน่น ค่ะ ประจำงานหลักของท่านได้ด้วยที่สำคัญมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องค่ะ
งานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 32 ภายใต้ธีม Aquatic of Luck สัตว์น้ำสายมูเตลู ตามศาสตร์แห่งความเชื่อและศรัทธา มีการนำเสนอนิทรรศการความรู้ และจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต ด้วยสัตว์น้ำมงคลเสริมดวง เสริมบารมี เสริมราศี เสริมโชคดี เสริมพลัง สัตว์น้ำมงคลมหานิยม สัตว์น้ำสายพันธุ์ใหม่ สัตว์น้ำมงคลหาชมยาก จระเข้แปลกหายาก กิจกรรมการปล่อยสัตว์น้ำเสริมดวง การทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์น้ำ ประกวดปลาสวยงามสายมูเตลู กิจกรรมการถ่ายภาพใต้น้ำอิเล็กทรอนิกส์ นิทรรศการทางการแพทย์ ชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเสมือนจริง และเลือกสินค้าประมงจากร้าน Fisherman Shop ร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ประมงคุณภาพดี การันตีคุณภาพด้วยสัญลักษณ์ประมงธงเขียว นอกจากนี้ยังมีสินค้าและอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และพันไม้น้ำมาจำหน่ายภายในงานอีกด้วย ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมชมงานวันประมงน้อมเกล้า ครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 1-10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล
น้ำที่เรียกว่า Aquatic of Luck หรือสายสัตว์น้ำกับสายมูเตลูก็คือกับความเชื่อนะสัตว์น้ำกับศาสตร์ความเชื่อ ซึ่งก็จะมีเรื่องของสัตว์น้ำที่จะเลี้ยงแล้วนี่เสริมบารมี เสริมราศี เสริมมงคล ต่างๆนะครับมีอยู่9ไฮไลท์นะครับส่วนกิจกรรมที่จะดำเนินการเนี่ยมันจะมีเรื่องการประกวดสัตว์น้ำสวยงามหรือปลาสวยงามนะครับซึ่งจะมีครบทุกประเภทนะครับมี7ประเภทใหญ่ๆแล้วก็ตอนนี้ มีคนสมัครเข้ามาเนี่ยจำนวนมากนะครับก็คิดว่าปีนี้วงการประกวดปลาสวยงามซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีก็จะคึกคักมากขึ้นนะครับก็ คนที่อยากจะมาดูการพัฒนาปลาสวยงามที่ก้าวหน้าขึ้นก็มาดูในงานนี้นะครับนอกจากนั้นก็มีการเรื่องของการทำบุญนะครับปล่อยปลาออนไลน์ปล่อยปลาเสริมดวงต่างๆนะครับซึ่งจะช่วย สร้างทั้งบุญกุศลและก็ ให้กับทุนเป็นรายได้ของมูลนิธิจุฬาภรณ์นะครับซึ่งก็ ในการจัดงานครั้งนี้เรานอกจากมีของ ด้านประมงแล้วก็จะมีของทางด้านศิริราชพยาบาลที่จะ นำเรื่องของความก้าวหน้าทางการรักษาเรื่องรังสีวิทยาต่างๆมาให้ความรู้กับ ผู้ชมด้วยนะครับส่วนสินค้าที่ขายในงานนะครับ ประชาสัมพันธ์เนิ่นๆนะครับเรามีสินค้าที่จะเป็นของสำหรับผู้เลี้ยงปลาสวยงามเองก็มีนะครับราคาไม่แพงถูกกับท้องตลาดแน่นอนแล้วก็เป็นสินค้าที่ใช้สำหรับบริโภคนะครับกรมประมงเนี่ยมีหน่วยงานที่พัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารนะครับสำหรับของสัตว์น้ำเนี่ยก็จะนำผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปได้นะครับมาจำหน่ายรวมทั้งขอความร่วมมือกับบริษัทต่างๆที่ เขา มีจิตศรัทธานะครับมอบ ผลิตภัณฑ์ให้มาจำหน่ายในราคาที่ถูกนะครับรายได้ที่เกิดขึ้นก็จะ สมทบทุนให้กับมูลนิธิจุฬาภรณ์นะครับเชื่อว่าปีนี้ การจัดงานของประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 กรกฎาคม 2565 ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะเป็นปีที่คึกคักนะครับหลังจากที่เราซบเซาจาก โควิดมา 2 ปีนะครับ คนก็ต้องการสิ่งที่จะ บันเทิงใจรวมทั้ง สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการทำบุญหรือว่าเสริมบารมีต่างๆซึ่งก็ จะมาเจอที่งานนี้นะครับได้ครบถ้วนนะครับ เรียกว่าช็อปเพลินเดินดูปลาและมาหาหมอด้วยนะครับ